สวัสดีครับผม อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบ ครับลิเวอร์พูลกลับมาเจอกับอาร์เซนอลของจริงยังไม่แข่งครับแอดมินก็ไม่รู้ว่าของจริงจะเป็นอย่างไรนะ อันนี้เราเล่นผ่าน FIFA สิบเก้า ฉะนั้นเราจะทำอะไร ที่แอนฟิลด์ครับ โอ้โห ฝนโปรยปลายลงมาครับ
Welcome to Anfield.
บรรยากาศทั้งหนาว ทั้งมีฝนด้วยเกมนี้
Will you please welcome our visitors Arsenal and Liverpool?
ลิเวอร์พูลครับลง ทำศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ ดวลกับทางด้าน อาร์เซนอลครับ
The Liverpool lineup today:
นี่เป็นแมตช์ที่ยี่สิบ ของฤดูกาลครับ
number six,
ใน FIFA สิบเก้า นะ
Dejan Lovren.
ของจริงก็ตารางตามนี้เลยนะครับ
Number four,
อย่างไรก็ดูนี้ก็อย่าเพิ่ง เบื่อครับอันนี้มันเป็นแมตช์
Virgil van Dijk.
Play ลิเวอร์พูลครับ
Number twenty-six,
ไม่ได้เกี่ยวกับแมตช์พากย์ไทยแต่อย่างไรนะครับ
Andrew Robertson.
บางแมตช์ก็ทำช้าบ้างเร็วบ้างก็อย่าเพิ่งงอนอย่าเพิ่งหนีหายกันไปนะครับ
Number three, Fabinho. Number seven,
<laughs> ฝากติดตามรับชมกัน
James Milner.
ไปเรื่อยๆนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเอาครับลิเวอร์พูลตอนนี้ครับห้าสิบห้าแต้มครับ
Number twenty-three, Xherdan Shaqiri. Number nine,
นำแมนซิตี้อยู่สิบ
Roberto Firmino.
แต้มแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดด้วยนะครับสำหรับลิเวอร์พูล
Number ten, Sadio Mane. And number eleven, Mohamed Salah.
แสดงว่าแมนซิตี้ไปสะดุดมาด้วยนะครับ แต่ว่าเกมล่าสุดนี้ชนะเซาแธมป์ตันมา สองหนึ่ง นะครับใน FIFA สิบเก้า นะครับ
Again, have a great day. Thanks. Again, thanks.
ตอนนี้
Good luck.
โอ้ฟุตบอลแข่งกันก็อย่าลืมเชียร์กันด้วยนะครับ ช่วงนี้มีบอลให้ดูกันเยอะครับ โดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยไม่ยอม
Good luck.
หยุดช่วงคริสต์มาสใช่ไหมครับ
Thanks. Thank you. Take care. Thank you.
โอ้ให้ดูรายละเอียดกันเยอะมากนะสำหรับแมตช์นี้กับอาร์เซนอล โอเคครับ โอ้นี่แหละเพลงมานี่มีแรงเลยครับ You Will Never Walk Alone ครับ <laughs> โอ้อย่าเพิ่งให้เพลงจบก่อน มา <laughs> โอเคครับขอกำลังใจจากแฟนๆครับ โอเคจัดไปหากับลิเวอร์พูลได้เริ่มนะครับฟีบิโน่ครับบอลจากซาร่าต้องทำเกมบุกก่อน หากับลิเวอร์พูลขึ้นมาครับฟีบิโน่ speed พักมาเต็มที่แปะมาตอนนี้ฟาบินโญ่หลบมาได้ครับแล้วเลือกกลับมาที่ซาร่าไปกับฟาบินโญ่ฟาบินโญ่เลือกเข้าในฟาบินโญ่ชิงไปจังหวะนี้มานี่พลิกกลับมาแถวสองมีครับมิลเนอร์ ลิเวอร์พูลหาช่องเจาะอยู่ครับมี ขยับมานะครับซาร่าโอ้โหฉีกมาสวยแล้ว พยายาม หาช่องเจาะดีแล้วแต่ว่าให้ แรงไปนิดหนึ่งครับ โมซาร่าตามไม่ทันครับ แบนเรโน่ครับให้ที่โซคาติสเล่นสั้นๆครับอาร์เซนอล โมเมดเอลเนนี่กานิชาก้าครับ ชาก้าให้มาทางขวาครับเอ็กตอร์เบเยริน โอ้ซิลโอ้โหยังไม่ได้อาร์เซนอลระวังครับมาแล้วมาแล้วครับเวเบกเวเบก เวเบซิอุสแล้วดูโอซิลกระชากมาค่าพลังมันสูสีครับฟันไดฟันได โอ้โห แม่บังไว้ยอมเสียฟาวครับฟันได โอ้มาเสียฟรีคิกแบบนี้ครับโดนใบเหลืองหรือเปล่าเนี่ยอลิซองลากาเซตต้องยืนประกบตัวให้ดีครับฟาบิโยอยู่กันสองคนครับฟาบิโยสลับเปิดเข้ามาแล้วอลิซอน รับได้ครับออกเร็วได้ไหม ออกได้ครับทางซ้ายให้จังหวะนี้ครับขึ้นหน้ามา ต่อที่ชากิดี้ดึงให้กับฟีมิโน่เปิดให้กับโอ้โหดูมานี่ให้กับซาร่าเผื่อๆมาซาร่าเข้าในครับซาร่าดึงโอ้โห อย่าเพิ่งเจ็บครับขอเหยียบคืนสักทีหนึ่งแล้วกัน โอ้จังหวะนี้ตั้งใจเปิดมาเต็มที่ครับเปิดปุ่มมาดีที่โดนบอลซะก่อนเปิดเข้ามาฟันได เจอโมเมดเอลเนนี่มงออกมาได้ อาริซองลาคาเซสครับ ลิเวอร์พูลกลับมา โอ้ยใจเย็นใจรู้สึกว่าเราไปเปิดแผนอะไรมั่วซั่วไม่ดีครับ เอ้ยเดี๋ยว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  นั่นแหละไปกดปุ่มอะไรไม่รู้กดผิดเมื่อสักครู่ขอโทษด้วย ซาร่า อาจจะทำให้รูปเกมเปลี่ยนไปได้ครับแมตช์นี้ต้องถ้ามันมีอะไรผิดปกติขออภัยด้วยแต่ว่าโอกาสนี้ซาร่าโอ้โห กดผิดครับ โอ้ ขอโทษครับผม ซาร่ากดผิดครับขออภัยครับ โอ้โหเฮ้ยเกมนี้ต้องพิถีพิถันหน่อยครับ เราไปกดปุ่มอะไรไม่รู้เมื่อสักครู่อะเอากลับไม่เป็นนะก็จะว่าแอดมินกันแล้วกัน โอ้กับฟิมิโน พอยืนเป็นเกมบุกนี่ซาร่าจะไปอยู่ขยับไปด้านข้างครับเราให้มาซาร่า ซาร่ามาเองครับเลื้อยเข้ามาเลือกลอดขามาได้ซาร่าด้วยซ้ายยิงก็ยังติดอยู่กลับมาใหม่ครับ ฟาบิโยดูลิเวอร์พูลหาช่องอยู่ ลิเวอร์พูล ฟาบินโยยังเลือกมา <laughs> โอ้อาร์เซนอลอยู่กันแน่ครับมานี่ฉีกมาแล้วมานี่กลับเข้ามาได้ไหมจังหวะนี้มิลเนอร์ แม่แบรนเดโนรู้ทันนะครับจะคืนให้กับเจมิลเนอร์ครับฝั่งของฟาบินโยมงตั้งมา ซาร่าซาร่าไล่กดดันครับ เลือกมาเอเนนี่ครับ โคลาซินัส โคลาซินัสลากาเซต กาดิชาก้าครับเปลี่ยนมาที่โอซิลฟันไดตามประกบเวเบกอยู่ครับโอซิลบังเจอแซะไปได้แล้วเลือกมาโอ้โหดิพูจ่ายเสียเสียตรงกลางครับเอเนนี่ มิลเนอร์ดูโอกาสนี้ให้มาก็ไม่รู้กันครับ ต้องคืนที่ฟันไดโอ้ฟันไดเจอกดดันหาหาช่องจ่ายอยู่ครับโอ้โหโดนบีบครับฟันได แก้ไขได้ดีครับจังหวะนี้มิลเนอร์ให้ซาร่าซาร่าเล่นกับมิลเนอร์ครับแล้วดูจังหวะเติมมาของมิลเนอร์เลือกเข้ากลางแล้วฟาบินโยแทงเพื่อมาทางซ้ายโอ้โหต้องจิ้มบอลออกไปก่อนครับ ลิเวอร์พูลปรับมาเป็นแผนเดิมแบบนี้แล้วดูโอกาสของฟีมิโน่แล้วเข้าในฟีมิโน่โยกเข้าขวาฟีมิโนได้จริงโอ้โห แบรนเลโน่ โอ้โหครับแม่โอกาสของลิเวอร์พูลมาต่อเนื่องครับซาร่าเปิดเสาแรกแล้วเป็นฟาบินโยโอ้โหยังไม่ได้ประตูขึ้นนำ ตรงนี้ให้ต่อครับลุยเต็มที่บังได้ไหม เจอกับเทนาโนไล่บีโอซิลไปแล้วซาร่าบีบหลบมาหนึ่งครับซาร่าไปต่อครับซาร่าซาร่าหาช่องเจาะอยู่แล้วพลิกกลับมาฟีมิโนฟูโน่ย้อนคืนมาตรงนี้เป็นมิลเนอร์ได้ยิงชั้นแลบโอ้โห ลิเวอร์พูลลุยต่อครับซาร่าเปิดเข้ามาใหม่ครับจังหวะนี้เราได้โขกเรียบร้อยไหม แบเลโน่ยังปัดไว้ได้ โอ้โห ดูครับลิเวอร์พูลหาช่องหาช่องอยู่หาช่องอยู่ซาร่าเปิดมาใหม่ได้โขกแบบนี้ หนึ่งศูนย์ไหมอีกครั้งหนึ่งโอ้โหแบเลโน่ ขอไว้ได้ครับอาร์เซนอลตอนนี้ โดนลิเวอร์พูลบุก กระหน่ำใส่เลยครับ เมื่อฟีโน่กระดกบอลขึ้นแล้วเลือกไปที่ซาร่า ซาร่าไปที่มาเน่โอมาอย่างนี้เราเลือกโอ้มาเน่จับยาวก็โอ้โหซาดิโอมาเน่ แม่ตรวจส่งแล้วแต่ว่าไปเป็นจังหวะกระชากบอลครับโอ้โหเสียดายมากครับซาร่าให้สวยแล้วครับ ยังขึ้นนำไม่ได้ครับลิเวอร์พูล ต้องการประตูเกมนี้มากครับมุ่งมั่น ของจริงก็ให้เล่น บุกดีๆตลอดไปกันแล้วกันครับแต่ว่าจังหวะนี้ต้องระวังครับ เลือกที่เฟอร์จิลฟันไดครับ แก้ไขมา เราให้ย้อนยังได้อยู่ครับจังหวะนี้ซาร่าแปะ เราดูฟีมิโน่ครับช่องตรงนี้ฟีมิโน่มาต่อครับฟีมิโน่กลับเข้ามาเลือกได้ครับมิลเนอร์ล็อกจังหวะหนึ่งครั้งแล้วฟีมิโน่ให้กับมาเน่โอ้โห ดู ไม่หาช่องเจาะอาร์เซนอล อาร์เซนอลบุกมายังไม่ขึ้นนะครับฟาบินโญ่รู้ทันครับ เราเลือกมาบังไว้ครับมาเน่แตะยาวไปเลยครับมาเน่ ฟาบินโญ่โอ้โหเกมสู้กันแดนกลางสนุกครับคู่นี้ เบเยรินครับเล่นกับเอเนเน่โอซิลชิงเร็วมาครับ
Referee has indicated there will be a minimum of two minutes
เบเบก ไอมา โอซิล เจอกับทางด้านโรเบอร์สัน
added time.
ทดเวลาครึ่งแรกสองนาทีครับโอ้เจอกับทีมใหญ่ๆนี่เจาะยากโดยเฉพาะอย่างสเปอร์อย่างแมนยูอาร์เซนอลพวกนี้เล่นลำบากนะครับ เอ้าแล้วลากาเซตหลุดมายิง โอ้โห เป็นอาร์เซนอลนำลิเวอร์พูลไปเลยครับ หนึ่งศูนย์ ครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เสียงแหบนิดเดียวครับโดนเลยเลยครับโอ้โหแล้วดูลาคาเซตยิง แล้วเสียประตู ครึ่งหลังครึ่งเวลาแรกอยู่ตอนนี้เลยเหรอโอ้โหลิเวอร์พูลต้องลุยครับ ซาร่า ทำใจไม่ได้บอกเลยครับตอนนี้โอ้โหโดนนำหนึ่งศูนย์ครับ เอาเลยครับต้องสู้เต็มที่หน่อย บุกใหม่ครับลุ้นประตูตีเสมอให้ได้ซาร่าฉีกไปอยู่ริมเส้นแล้วครับซาร่าช่วยไล่ฟีมิโน่เสีย อาร์เซนอลนำลิเวอร์พูลครับ ไม่รู้ว่าจะทำให้แฟนๆเครียดกันหรือเปล่าครับช็อตนี้ ของจริงอาร์เซนอลก็เก่งมากนะครับโอ้โหแล้วฟาบิโญมีจ่ายเสียพอเกมมันเร่งนี้ก็ทำอะไรเขาไม่ได้เลยครับ โอ้โหชนได้ดีครับจังหวะนี้ของเทรนนาโนโอ้แล้วเจออาร์เซนอลฟาบิโญลูกขยันฟาบิโญ ยังแย่งกลับมาไม่ได้จังหวะนี้ขึ้นมาครับของลากาเซต ไหลมาเอาแล้วหลุดเดี่ยวมาแบบนี้เอเดนี่เปิดติด ฟาบิโญแก้ไขได้ครับซาร่า เรือบอลกลางฟาบิโญให้กับมิลเนอร์ขึ้นมาครับเราเลือกจังหวะนี้มาเน่ครับเผื่อๆมาเน่วิ่ง ตรงมาแล้ววิ่งแซงมาเน่ดูครับโฉบเข้ามามาเน่ยังแข็งแรงอยู่แล้วดิดตีเสมอได้ครับโอ้โหเป็นช็อตพลาดของไอ้ต่อเบเยรินครับ โอ้โหจังหวะนี้ครับซูโดมาเน่ ตีเสมอกับลิเวอร์พูลได้ครับวิ่งแซงเลยครับผม โอ้โหความขยันครับรู้ทันครับว่าจะล็อกเข้ามาข้างในครับเรามาเน่ speed มา โอ้โหแล้วยิงดีดหนีมือของ แบรนด์เลโน่ด้วยครับมานี่ดูครับ โอ้โหยิง นิดเดียวครับนิดเดียวครับชนเสาพอดีเลยครับโอ้โหตีเสมอได้ครับลิเวอร์พูลกลับมาแล้ว มันต้องบุกเต็ม ที่
Goal for Liverpool,
เมื่อโดนนำใช่ไหมเราต้องลุยลุยครับไล่บอล
number ten,
บีบ pressing อาร์เซนอลเร็วครับไม่ต้องกลัวเหนื่อยครับเกมนี้ใครเหนื่อยเดี๋ยวเปลี่ยนออกไปครับไม่เป็นไรครับ
Sadio Mane.
เก็บตัวหลักเอาไว้ครับยังมีตัวเทพอย่างเดนิเอลสตริท คอยเป็นหน้าเป้า ดูรุมสองอ๋อช่วยกันกับเฟอร์จิลฟันไดครับลิเวอร์พูล ชาคิดี้แก้ไขมาครับแล้วฟาบิโอให้มาสวยฟิโนไปให้กับชาคิดี้โอ้โหบอล เลยมาฟิโนช่วยไล่นะครับดูความขยันครับโอกาสนี้ขึ้นมาโอ้ยแล้วเขาหลุดมาต้องบล็อกไว้ให้ดีครับล็อกล็อกเข้ามาอย่าให้เปิดได้อาริสัน ชาคิดี้เปลี่ยนกับไวนาดุมนะครับ
Substitution for Liverpool
ลงมานะครับทาง ด้านจอร์จินโยไวนาดุมของลิเวอร์พูลครับเตะมุมของอาร์เซนอล
coming off the pitch, number twenty-three, Xherdan Shaqiri,
โอซิลจะ เปิดแล้ว
to be replaced by
เปิดเข้า มา
number five,
จังหวะนี้โอเคลียร์ไม่ดียังติดอยู่ครับลิเวอร์พูลมิโนฟีมิโนจ่ายก็เป็นผู้เล่นของอาร์เซนอลคุกคีอยู่หน้าประตูของลิเวอร์พูลแล้วฟีมิโนฉกได้ให้ที่ซาร่าซาร่าแตะโอ้โหซาร่าเจอ
Georginio Wijnaldum.
เอาแล้วเสียเหมือนกันแล้วฟาบิโอให้มาครับจังหวะนี้โอ้โหรีบครับลิเวอร์พูลรีบไปหน่อยมองไม่เห็นครับเลยต้องรีบจ่ายเมื่อสักครู่ครับบีบเร็ว บีบเร็วครับแดนหน้าช่วยกันไล่มิลเนอร์เอามิลเนอร์ไล่ได้ดูครับซาร่าบีบ เป็นเรื่องของอาร์เซนอลครับให้เล่นลำบากมากขึ้นโอซิล โอซิลจะดีดมาติดซาร่า เอลเดนี่ครับให้มาตรงกลางจ่ายมาที่ลากาเซต โอ้อาร์เซนอลก็ไวนะครับชุดนี้
Substitution for Arsenal, coming off the pitch,
อาร์เซนอลเปลี่ยนเหมือนกันครับกริชก้า
number thirty-four, Granit Xhaka.
เปลี่ยนกับอา รอนดัมซี่นะครับ
Coming onto the pitch, number eight,
ครับเทรนาโนทุ่มมาลิเวอร์พูลก็ต้องการสามแต้มต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับไม่อยากจะพลาดให้ซิตี้ไล่จี้ตามมา
Aaron Ramsey.
โอ้แล้ว อย่างไรครับตอนนี้หามุมแล้วเอนี่นี่ มิลเนอร์บล็อกไว้ได้ไหมแล้วตวัดยิงแบบนี้อาริสันโอ้โห คือถ้าในเกมนี้แพ้อาร์เซนอลนะครับแต้มก็ยังนำซิตี้โอ้ เจอบีบให้ต้องเตะเตะยาวครับ เอ ไอ เข้ามาไล่บอลสูงมากแล้วจังหวะนี้ขึ้นโมงครับมิลเนอร์เก็บได้เอาให้มาสวยครับ ฟิโนดีดมาโอ้โห เร่งเกมมากลาคาเซตเราทำชิง หนึ่งสอง ฟาบินโญ่ครับมาช่วยไปได้ แก้ไขครับเก็บซอนก็เปิดแรกแล้วดูครับวัดความเร็วกับมาเน่โอ้โหโอกาสนี้มาเน่ให้กับฟีมิโน่ครับจังหวะนี้ฟีมิโน่เลือกกดเสาแรกโอ้โหเรียบร้อยกับ สองหนึ่งโอ้โห โรเบโต ฟีมิโน่ โอ้โหสุดยอดครับลูกนี้ลิเวอร์พูลขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งแล้วครับ โอ้โห สวยงามครับจังหวะสวนกลับคืออาร์เซนอลไปบุกครับแล้วดูครับ ฟิมิโน่เลือกยิงเองครับโอ้โหแบร์เดโน่เจอแบบนี้ก็ไม่ไหวครับมีเปลี่ยนครับ มิโน่ลงมาแทนนาบิเคต้าสวยงามครับลูกนี้ของฟิมิโน่ แต่ลิเวอร์พูลจะยังจะปรับทัพหรือจะบุกครับเดี๋ยวดูก่อนครับปรับแผนใหม่ครับให้ซาร่ากลับไปยืนเป็นหน้าเป้าเหมือนเดิม
Goal for Liverpool, number nine, Roberto Firmino.
เน้นตรงกลางสู้กับอาร์เซนอลครับว่าอาร์เซนอลต้องบุกเรารอสวนกลับแล้วครับช่วงนี้ สองหนึ่งครับนำอยู่ แต่ก็อย่าไปเพลาเกมบุกด้วยนะครับ ทิ้งซาร่าไว้ข้างหน้าคนเดียวครับ อีโวบี้ซาร่าตรงกลางต้องเยอะไว้ก่อนครับแน่นๆครับลิเวอร์พูล โอ้แล้วลาคาเซตจะพลิกช่วยซ้อนไว้ได้ไหมเปิดเข้ามาปล่อยให้ถึงอลิสันครับ อลิสันให้ช้าครับที่เดียนลอฟเล่น ฟาบินโยขยับช่วยครับมีซาร่ารออยู่ เป็นไวนาดุมครับแทงให้กับซาร่าแปะมาฟีมิโนฟีมิโนเลือกเผื่อกับซาร่าซาร่ามาฝ่ามาได้โดนสไลด์ขวาง เปิดมาก็ติด ลิเวอร์พูลครับตอนนี้นาบิเกต้าแต่มาเป็นมาเน่ครับขออภัยแล้วที่ฟาบิโยครับจังหวะนี้ ฟีมิโน ดึงช้าครับไปที่มาเน่มาเน่เล่นกับฟีมิโน่ครับฟีมิโน่ยกเข้าในฟีมิโน่ไหลจังหวะนี้แล้วซาร่าแปะกลับมาให้จังหวะนี้ได้จริงโอ้โห สวยงามครับโอ้โหเป็นสามประตูต่อหนึ่งครับโอ้โห นาบีเคต้าครับ ต้องชมจังหวะที่ซาร่าแปะกลับมาให้ครับโอ้โหสวยงามครับ สามหนึ่งไปแล้วครับ โอเคสบายใจ ขึ้นเยอะเลยครับตอนนี้
Substitution for Liverpool coming off the pitch,
สบายใจขึ้นมากเลยครับ โอ้โหหลังจากที่
number three, Fabinho. Coming onto the pitch,
ตาม ตามก่อนนะครับตอนแรกโดนนำไปก่อนครับตอนนี้ต้อง
number fourteen, Jordan Henderson.
นัดหน้าจะไปเจอกับแมนซิตี้อีกด้วยนะครับ ของจริงไม่รู้เป็นไงนะในเกมเราต้องโอ้โดนบีบครับโดนโดนบีบโดนบีบดูดูอลิสันโอ้โหอลิสันแม่อย่างนิ่งครับดูลาคาแซไล่บอล เอ ไอ เริ่มโมโหนะครับวิ่งไล่ อย่างกับหมาบ้าครับจังหวะนี้ไล่หมาบ้านี่หมายถึงว่าแบบ โอ้โหแล้วเลือกมาซาร่าแปะกลับมาแล้วโอ้โห ย้อนผิดครับซาร่า ไล่อย่างกับหมาบ้านี่หมายถึงว่าแบบวิ่งไล่แบบเอาเป็นเอาตายนะครับ แรงขึ้นจริงๆครับอลิสันยังสู้อยู่กับเวลาที่เหลือครับ เราเปิดข้ามมาเข้ามืออลิสันครับ เลือกออกมาทางซ้ายครับที่โรเบอร์สัน ฟันไดครับให้
Anfield, please give a round of applause for today's man of the match, number nine,
นาบิเกตา เอเดอร์สัน เดินรับเล่นครับ
Roberto Firmino.
โอ้ลิเวอร์พูล
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes
เอสันให้มาสวยครับ แล้วไปถึงซาร่า ซาร่า ฟังเหลี่ยมอยู่แล้วแปะกลับมาครับที่นาบิเกตาได้ลุยต่อเกตาเกตามาแล้วเห็นฟิมโนฉีกมาตวัดกลับเข้ามาให้แล้วแถวสองมีไหมโอ้โห
added time.
แม่จังหวะเล่นกันครับเมื่อสักครู่สวยงาม ลิเวอร์พูลยังเก็บไม่ได้ครับเป็นอาร์เซนอลบ้างแล้วก็ จบเกมนี้ไปครับโอ้โห เอาชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งครับลิเวอร์พูลทำได้ครับผม โอ้โห โดนนำก่อนด้วยนะครับโดนนำก่อน ยากมากนะครับเมื่อสักครู่ครับกว่าจะกลับมาชนะได้ ตอนนี้ เกมต่อไปจะเจอกับแมนซิตี้ครับโอ้โหแต้มหนีห่างแมนซิตี้ไปเป็น สิบสามแต้มแล้วครับ โอ้เกม